สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ BYD Dolphin รุ่น Extended Range เป็นรุ่นท็อปที่จะขายในไทย ราคาประมาณ 800,000 กว่าบาท บอกเลยว่าน่าใช้มาก ก็แน่นอนครับว่าอย่างที่บอกไปว่าเราจะขับมาพัทยานะครับ ก็ตัวนี้คือ Dolphin Extended Range คือว่าตัวท็อปสุดของทาง Dolphin ที่เขาจะเปิดตัวในวันที่ 6 นี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นท็อปได้สี Two Tone ได้ล้ออะไรใหม่เข้ามาขนาดแตกต่างกับรุ่น Standard Range ซึ่งราคาเนี่ยคาดว่าประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับผมรอรุ้นราคาทางการอีกทีหนึ่งตอนที่ลงคลิปเนี่ยผมว่าน่าจะรู้ราคากันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าดู detail หรือว่าการขับขี่กันสักเล็กน้อยครับแน่นอนครับว่าต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะมุมภาพแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีตากล้องมาแล้วก็ผมต้องล็อกอย่างนี้เองนะครับ มุมภาพหรือว่าเสียงมุมต่างๆกันสั่นอาจจะไม่ได้เทพมากนะครับ เดี๋ยวเราไว้รีวิวเต็มๆกันอีกหนึ่งกับเจ้า BYD Dolphin รุ่น Extended Range นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวรถเนี่ยมันมีอะไรแตกต่าง หรือว่าการขี่เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ในเรื่องของขนาดตัวรถนะครับ ตัวนี้จะยาว 4.2 เมตร กว้าง 1.7 และสูง 1.5 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่พอสมควร แม้รูปทรงอาจจะดูเล็กนะ แต่ภาพรวมขนาดถือว่าเอาเรื่องแล้วก็ใช้งานจริงเนี่ยข้างในกว้างกว่าที่คิดครับ แล้วก็ฐานล้อยาวถึง 2.7 เมตรเลยทีเดียว นี่ครับนี่คือหน้าตาของ Dolphin นะครับรุ่นท็อปสุดนะ ซึ่งยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ เพราะว่าในคันนี้เป็นทริปแรกที่เราทดสอบก่อนเปิดตัว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราเห็นรุ่นที่เป็น Extended Range นะครับแน่นอนว่าตัวนี้จะมีจุดแตกต่างกันกับรุ่น Standard เยอะพอสมควรนะ และก็แน่นอนว่าอันเนี้ยเป็นสี Two Tone สีขาวนะครับผมจะออกเทาๆนิดนึงนะ แล้วก็จะได้ล้อ 17 นิ้ว ตัว Extended Range เนี่ยก็จะได้แบตประมาณ 60 กิโลวัตต์อาวนะครับผมตามสเปควิ่งได้ 490 NEDC แล้วก็ Top Speed 160 แต่เมื่อกี้ทดสอบจริง Top Speed ไปถึง 170 ได้นะครับผมแล้วก็0ถึง100 ตามสเปค 7 วิ ทดสอบจริงได้ 6.8 วินะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาเลยและนี้ก็จะเป็นสี Two Tone นะครับผมนี่ซึ่งรุ่นท็อปจะได้เท่านั้นนะ รุ่น Standard Range ไม่ได้แบบนี้ แล้วก็ไฟหน้า Daytime Running Light แล้วก็ไฟเวลากลางคืนก็จะติดเต็มตรงนี้นะครับ นี่คล้ายๆกับดวงตาโลมาเป็น Full LED นะครับผมแล้วก็เปิดปิด AUTO แล้วก็ไฟเลี้ยว รวมถึงกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันมีเรดาร์ต่างๆ มี Adaptive Cruise Control ADAS ครบนะครับผมนี่ ซึ่งตรงนี้ตกแต่งสวยงามนะแต่เป็นช่องทึบทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวล้อนะครับสีขาวเนี่ยจะได้ล้อที่แตกต่างกับรุ่นอื่นนะจะเป็นล้อที่สี two-tone นะครับแต่ถ้ารุ่นสีพิเศษต่างๆเนี่ยล้อจะเป็นอีกลายหนึ่งแล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งสีนี้จะได้ล้อแบบนี้เป็นรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับในรุ่นท็อปหรือว่า Extended Range รวมถึงกระจกมองข้างสีดำล้วนนะครับกล้องรอบคันแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนี่ด้านข้างเราจะเห็นเลยว่า Dolphin เนี่ยเป็นรถที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง B กับ C นะครับผมฐานล้อยาว 2.7 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งภาพรวมถ้าราคาของมันเนี่ยน่าจะคู่แข่งประมาณ MG4 แต่เล็กกว่าเล็กน้อยนะครับผมหรือว่าพวก Ora Good Cat มือจับประตูแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้ ก็เป็นตามสไตล์รถของเขานะครับทำให้ตัวรถเรียบมากขึ้น เสา B ต่างๆ เสา C ตรงนี้เสาทึบนะครับ เล่นลวดลายกราฟิกเล็กน้อย และในรุ่นท็อปหรือว่า Extended Range เนี่ย จะได้หลังคากระจก นี่ขนาดใหญ่มากแต่เปิดไม่ได้นะครับ แต่มีม่านบังแดดมาให้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคนะ แม้จะเปิดไม่ได้ก็ตามนี่ด้านภาพรวมของตัวรถประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนอกเหนือจากตัวรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปเนี่ยเราจะได้ช่วงล่างไม่เหมือนกัน รุ่นนี้เราจะได้ช่วงล่างเป็น multi-link นะครับผม แต่รุ่น standard หรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยได้เป็น torsion beam นะ เฮ้ย ไม่ค่อยเจอค่ายไหนที่เปลี่ยนช่วงล่างกับเปลี่ยนสเปคในรุ่นเดียวกันแบบนี้นะครับ ในด้านท้ายจุดที่เขาขายมากที่สุดนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าคือใบปัดน้ำฝนหลังนะ เพราะว่า MG4 Ora Good Cat Neta ต่างๆ ไม่มีแต่คันนี้มีมาให้ แล้วก็ไฟท้ายแนวยาว Full LED นะครับ Build Your Dream ไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ใช่ LED นะครับ เป็นหลอดไส้ แต่ไฟเบรก ไฟถอย หรือว่าไฟปกติของเขาเป็น LED ทั้งหมด กล้องด้านหลังมีมาให้นะครับผม ชุดกันชนสวยงามแบบ Minor Change ของเขาแล้ว แล้วก็ฝาท้ายอันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบมือ นี่ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับ อาจจะดูเล็ก เพราะว่าตรงเนี้ยเปิดออกแล้วก็ลึกเข้าไปอีกได้นะครับ ใส่ของเข้าไปได้อีก แล้วก็ในที่ชาร์จนะครับ อยู่ในด้านขวาส่วนหน้าของตัวรถ AC/DC รองรับสูงสุด 80 กิโลวัตต์นะครับ ผมถือว่าไวพอสมควร 30-80%เนี่ย ใช้เวลาแค่ 29 นาทีเท่านั้น ส่วนด้านในนะครับผมพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเหลือเฟือนะครับผม headroom เนี่ยสบายๆ แล้วก็ legroom เนี่ยส่วนเข่าไม่ติดอะไรนะครับผมนั่งปกติเนี่ยถ้าผมพับเบาะมาแบบนี้นะครับ ที่ตอนขับมาเข่าจะไม่ได้ติดอะไรมากนัก สามารถวางตรงนี้ได้สบายนะครับผมนี่ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารภาพรวมนั้นก็ถือว่าโปร่งโล่งพอสมควร และก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยขอบตัดด้วยนะครับ นี่พวงมาลัยขอบตัดแบบนี้ รูปทรงเดียวกับตัว Atto 3 นะครับผมปุ่มควบคุมต่างๆ ครบหมุนจอได้ นี่ถือว่าภาพรวมฟังก์ชันฟีเจอร์ถ้าเทียบกับราคาที่เขาเริ่มต้นประมาณ 600,000 ถึง 800,000 บาทเนี่ย น่าสนใจจอดิจิตอล 100%แล้วก็ช่องกลางนี้ก็เป็นจอดิจิตอล 100%ที่สามารถหมุนได้เช่นเดิม แน่นอนว่าจอดิจิตอลเนี่ยก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตนะครับผมซึ่งมาจากกรุงเทพเนี่ย 100%ตอนนี้เหลือ 43 นะครับ วิ่งไป 216 ตามสเปคตัวเลขนี้ไม่ได้ปรับตามการขับขี่ แต่สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบ dynamic ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ระยะทางพอใช้งานจริงได้ การกินไฟเนี่ยก็ถือว่าเฉลี่ย ทดสอบจริงประมาณ 14-17 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรครับ ช่องแอร์นี้ตามสไตล์ของ Dolphin นะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือภายในเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากท้องทะเลนะครับผมนี่ก็เส้นสายพริ้วไหวพอสมควรนะครับ ตามช่องแอร์หรือว่าคอนโซลพวกนี้ แต่วัสดุเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแข็งเป็นหลักมีแค่บุนุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นหรือว่าแผงขอบประตูเนี่ยตรงนี้นุ่ม อันนี้แข็งแข็ง อันนี้นุ่มนิดนึงนะครับอันนี้เป็นบุนุ่ม อันนี้บุนุ่ม มือเปิดประตูแบบปาโลมานะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ใส่เข้ามาให้ จอหมุนได้อย่างที่บอกไปนะครับ Apple CarPlay รองรับแบบเสียบ USB A นะครับผม แล้วก็แบตไม่ลดแบบ Atto 3 แล้ว ที่วางของตรงนี้วางได้นะครับ นี่ใส่ของได้ หัวเกียร์อยู่ตรงนี้ นี่หัวเกียร์ แล้วก็ ไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมด โหมดการขับขี่ Regen หรือว่าลำโพง volume แล้วก็ที่วางของนี้ช่อง Type A Type C ชาร์จไวมีมาให้ แต่ขอติในเรื่องของที่วางแก้วน้ำเนี่ย ถ้าวางแก้วใหญ่ 2 แก้วเบียดแน่นอนนะครับผมซึ่งลองมาแล้ว จุดนี้ใช้งานจริงค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากพอสมควรครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ที่ชาร์จไร้สาย รุ่นท็อปถึงจะมีรุ่นเริ่มต้นไม่มีที่ชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้จะได้หลังคากระจกเปิดปิดม่านได้ แต่ไม่สามารถเปิดกระจกออกไปจริง ๆ ได้นะครับ เป็น glass roof ขนาดใหญ่มากนะ นี่ใหญ่จริง ๆ นะครับ แต่น่าเสียดายว่าเปิดไม่ได้ ซึ่งก็ดีกว่าไม่มีม่านนะ อย่างน้อยก็ใส่ม่านมาให้ แล้วก็อยากให้ดูภายในนะครับ นี่ภาพรวมภายในเนี่ย ในรุ่นสีขาวกับสีเทาเนี่ยจะได้ภายในดำล้วนแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นสีชมพู สีฟ้าพวกนี้ ภายในก็จะเป็นสีฟ้าตามตัวรถเลยนะครับ แต่แอบชอบแบบสีดำแบบนี้มากกว่านะเนี่ยดูดิ ค่อนข้างเรียบหรูชอบมากกว่า Atto อีกนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างไม่เยอะเกินไปไม่รกเกินไปแล้วก็สีดำแบบนี้ทำให้ภายในค่อนข้างดูดีมากๆ ส่วนด้านหลังนะครับผมก็ถือว่ากว้างกว่าที่คิด แล้วก็นั่งสบายกว่าที่คิด เพราะว่า headroom เนี่ยไม่ชนแล้วก็ส่วนเข่าเนี่ยก็เหลือ legroom พอสมควรนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะแคบกว่านี้นะ แต่พอนั่งจริงๆ ผมมองว่าเฮ้ยโอเคอยู่แม้ว่าเบาะรองนั่งอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ก็สอดขาไปใต้เบาะได้เล็กน้อยนะครับ ในด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางไม่มีแอร์อะไรนะครับ เป็นแค่ที่ชาร์จ Type A Type C แล้วก็ที่วางแก้วน้ำขวดหนึ่งได้นะครับ แบบอย่างนิดหนึ่งแต่ legroom ต่างๆ ถือว่าโอเค มือจับประตูครีบลมมานะครับที่ใส่เข้ามา และในรุ่น Extended Range เราจะได้กระจก Auto One Touch 4 บานแบบนี้ แต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะได้แค่บานคนขับเท่านั้นนะครับ นี่หลังคากระจกขนาดใหญ่แบบนี้เลย และก็แน่นอนว่า คู่แข่งไม่มีนะครับที่วางแก้วน้ำตรงนี้ แต่คันนี้มีมาให้วางได้ดีกว่าข้างหน้าด้วยนะ เนี่ยแก้วใหญ่วางได้แล้วก็ล็อกอะไรต่างๆค่อนข้างดูดีครับ
อันนี้ก็อาจจะแปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าในเรื่องของการขี่เนี่ยผมไม่ได้มีกล้องหรือมีตากล้องที่ติดไปกับรถทำให้ต้องมาพูดแยกทีหลังสักเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นการสรุปคร่าวๆแล้วกัน ระหว่างที่ผมลองตัว Extended Range แล้วก็ตัวธรรมดาที่ลองนั่งกันมาสักพักหนึ่งก็สลับกันไปเล็กน้อยนะครับ ถือว่าภาพรวมเนี่ยอยู่กับตัว Extended Range เป็นหลักนะครับ ในเรื่องของพละกำลังเนี่ย 204 แรงม้า 310 นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์ขับหน้า แต่จุดที่แตกต่างกันนะครับ ก็เรื่องของช่วงล่างเนี่ย ตัว Extended Range จะได้ช่วงล่างหลังแบบ Multi Link แต่ถ้าเป็นตัว Standard หรือว่าตัวเริ่มต้น จะช่วงล่างเป็นคานแข็งนะครับ ซึ่งเราจะไม่เคยเห็นค่ายไหนที่สเปครุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปหรือว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยช่วงล่างต่างกัน แต่ BYD เขาทำแตกต่างกัน ทำให้การขับขี่ถ้าหากมองกับตัว Extended Range ที่ผมชอบนะครับในเรื่องของอัตราเร่งแซงทันใจมาก แต่การเซตตัวอัตราเร่งของเขาจะไม่ได้เหยียบปั๊บและเต็ม 100%ค่อยๆไหลไป แตกต่างกับตัว MG4 ทำให้ความรู้สึกหรือ feeling เนี่ยอาจจะไม่ดึงหลังติดเบาะแต่ตัวเลขมันไปไวมาก0ถึง100 ตามสเปค 7 วิ ทดสอบจริง0ถึง100 ทำได้ 6.8 วินาที มีคนนั่ง มีของ 80 120 ทดสอบจริงได้ 5.6 วิ ทั้งตัวเลข0ถึง100 และ 80 120 แรงกว่า MG4 แรงกว่า Ora Good Cat มันกลายเป็นรถ BC segment ในระดับเริ่มต้นที่ราคาประมาณ 6-8 แสน แต่อัตราเร่งทำได้ดีอันดับต้นๆเลยครับ ส่วนเรื่องของการเก็บเสียงตัว Dolphin อาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เสียงลมเสียงถนนเข้ามาเยอะมาก เมื่อความเร็วประมาณ 100ถึง140 ตอนนี้คือเสียงลมค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดังเหมือนกันนะ แต่หากมองเทียบคู่แข่งก็ถือว่าไม่ได้หนีกันมาก ไม่ได้น่าเกลียดต่างกันเยอะมากขนาดนั้น แต่จุดที่อยากพูดถึงมากๆเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างตัว Dolphin และก็ทาง ที่เป็นช่วงล่าง Multi-Link ซึ่งได้ยินคำว่า Multi-Link เนี่ยผมจะคาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเจอในตัว MG4 ที่มันประทับใจมากนะ ทั้งเรื่องของความหนึบความแน่นการเข้าโค้งต่างๆ คือมันดีมาก และได้ขับหลังด้วย แต่พอเป็น Dolphin เป็น Multi-Link ก็จริง แต่ได้ขับหน้าแล้วก็ในเรื่องของ ช่วงล่างเขาเซ็ตมาค่อนข้างย้วยโยนยวบ อันนี้คือพูดตรงๆเลยว่าเทียบกับ Ora Good Cat ตัวนั้นมีความแข็งกระด้างมีความมั่นใจมากกว่า เทียบกับตัว MG4 ตัวนั้นมีความสปอร์ตไปเลยชัดเจนแน่นหนึบมากกว่า แต่ในเมืองก็จะกระเด้ง แต่ Dolphin เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ คือ เมื่อขับในเมืองเนี่ยมันก็จะไม่ได้นุ่มมากนะ มีความแข็งกระด้างมีความ แข็งแบบนิดนึงอะ่ะ แต่พอความเร็วเกิน 120 เมื่อไหร่หรือว่าเกิน 100 เมื่อไหร่เนี่ย Dolphin จะรู้สึกเลยว่ามันย้วยแล้วก็มันเวลาจะเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยครับรถจะมีอาการเด้งแบบยวบๆเลยแบบชัดเจนมาก แม้จะลมยางประมาณ 37-40 แล้วก็ตาม แต่เมื่อเปลี่ยนเลนเร็วๆหรือว่าเข้าโค้งไวๆเนี่ย รู้สึกว่ารถเซ็ตมานุ่มไปหน่อยครับคือมีอาการย้วยมีอาการโยนค่อนข้างเยอะช่วงล่างเนี่ยยังไม่ค่อยประทับใจมากนัก แม้จะเป็น Multi-Link ในการเข้าโค้งต่างๆ ก็ไม่ได้ว้าวมากนัก ซึ่งแอบแปลกใจเหมือนกันว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาค่อนข้างแปลกๆเหมือนกัน ในเมืองเนี่ยมีความกระด้างนิดนึง แต่นอกเมืองความเร็วสูง ก็แอบย้วยแอบโยนมากเหมือนกัน ส่วนในตัว Standard Range นะครับ ก็รู้สึกว่าเมื่อเป็น Torsion Beam แล้ว มันก็ยังเซ็ตมาค่อนข้างนุ่มครับ คือจะไม่ได้ Torsion Beam แบบแข็งกระด้าง แต่ถามว่า เมื่ออาการ 100 120 ก็ feeling ไม่ได้แตกต่างกันมากแบบที่คิดนะ ระหว่างช่วงล่าง Torsion Beam กับ Multi Link รู้สึกว่าไม่ค่อยรู้สึกถึงความต่าง แต่เมื่อเข้าโค้งเร็วๆมากๆเนี่ย คานแข็งหรือว่า Torsion Beam จะมีอาการบ้างเล็กน้อยนะครับสะท้านบ้าง ซึ่งเป็นจุดแตกต่างเล็กๆ แต่ความเร็วสูงตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเซตช่วงล่างมาค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆ แต่ถ้าถามว่า feeling ในการนั่งการขับขี่ มันรู้สึกแคบไหมเมื่อเทียบกับตัว Ora Good Cat หรือ MG4 หรือว่า feeling รถเนี่ย ภาพรวมเมื่อนั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังมันจะไม่ได้โปร่งโล่งแบบตัว Ora หรือว่า MG ครับจะค่อนข้างแคบกว่าแล้วก็ดูอึดอัดกว่าด้วยการออกแบบคอนโซลหรือว่าตัวเบาะเอง ทำให้ใครที่คาดหวังห้องโดยสารพวกนี้อาจจะไม่ได้เด่นมากนัก แต่ feeling การขับขี่ทั้งเบรกทั้งพวงมาลัย หรือว่า feeling การตอบสนองต่างๆ ผมรู้สึกชอบกว่าตัว Ora Good Cat ครับ มันมีความเป็นรถยนต์มากกว่า มีอาการปรับพวงมาลัยแล้วมันรู้สึกเป็นรถมากกว่า ค่อนข้างมั่นใจมากกว่า Ora Good Cat แต่ถ้าหาก feeling การขี่เลยล้วนๆเลย เทียบกับ MG4 Dolphin ยังไม่สามารถสู้ MG4 ได้ MG4 ยังคงโดดเด่นกว่าในเรื่องของการขับขี่หรือว่า feeling การขับขี่ครับ ซึ่งภาพรวมการขับขี่นั้นต้องบอกว่าถ้ามองส่วนตัวของผมเองที่ขับรถมาเยอะมากหลากหลายรุ่นเนี่ย เมื่อมาขับแบบนี้อาจจะไม่ได้ประทับใจสุดมาก แต่ถ้าถามคนที่ขับรถในราคา range ประมาณนี้มาก่อนแล้ว แล้วก็อยากเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า บอกเลยว่าเขาน่าจะประทับใจแน่นอนครับ ในความเร็วไม่เกิน100หรือว่าขับในเมืองเนี่ย แค่ตัว Standard ก็ถือว่าเหลือมากๆแล้วครับ กับระยะทางกับช่วงล่างฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามา ส่วน Extended Range ถ้าชอบขับเร็วเกิน 120 อาจจะต้องทำช่วงล่างเล็กน้อย แต่ถ้าไม่เกินนั้น มาลองแบบนี้ผมว่าก็น่าจะประทับใจเช่นเดียวกันครับ กับช่วงล่างหรือว่าการเซ็ตตัวรถที่ให้เข้ามาแบบนี้ ถือว่าการขี่ภาพรวมโอเคนะ ถ้าหากเทียบกับราคาไม่เกิน 900,000 แบบนี้ครับ
ก็มานี้แล้วกันนะครับในการทดลองขับแบบสั้นมากๆ แล้วก็ในทริปนี้นะครับผมก็สัมผัสจุดดีจุดแตกต่าง หรือว่าจุดที่แอบขัดใจอยู่ได้บ้างเล็กน้อย แต่จะใช้งานจริง ๆ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไว้รอยืมเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าขับไปเขาค้อหรือว่าขับใช้งานจริงๆเนี่ยจะเจอปัญหาหรือว่าข้ออะไรไหมนะครับแต่ภาพรวมเท่าที่ทดสอบบอกเลยว่า ถ้ามันมาราคาอย่างที่คาดการไว้ประมาณ800,000ไม่เกิน 9 เนี่ยมันน่าเล่นมากทั้งความแรง การใช้งานพื้นที่ห้องโดยสาร หรือว่าดีไซน์ภาพรวม ออปชั่นฟีเจอร์กล้อง ADAS ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ จัดเต็มมากๆ และถ้าเทียบกับระยะทางที่ขับได้จริงๆนะครับก็มา 490 NEDC ขับจริงก็น่าจะได้ประมาณ 380 หรือว่า 400 ต้นๆ ได้นะครับผมถือว่าน่าสนใจเพราะว่ามันค่อนข้างประหยัดไฟนะ แม้จะพละกำลัง 200 กว่าม้าก็ตาม และสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทาง BYD Level Automotive นะครับที่เชิญทาง TechHangout AUTO มาร่วมทริปทดสอบก่อนใครนะครับผมในวันที่ทดสอบเนี่ยเป็นรถแรกที่ทดสอบในทริปแบบนี้เลยนะและบอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจกับตัวรถยนต์มากๆ แม้จะมีข้อติบางจุดนะครับในเรื่องของการใช้งานภายในบ้างเล็กน้อย และก็ช่วงล่างที่อาจจะย้วยโยนไปบ้างพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับสเปคความแรงของมัน แต่ก็ถือว่าถ้าหากใครกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าในงบประมาณ 700,000 800,000 900,000 เนี่ยคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับและในคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ